สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดปราจีนบุรี เราจะพาผู้ชมทุกท่านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์กันครับ ศรีมหาโพธิ์คู่บ้าน ไผ่ตงหวานคู่เมือง ผลไม้ลือเลื่อง เขตเมืองทวารวดี นี่เป็นคำขวัญของจังหวัดปราจีนบุรี โดยสมัยอยุธยานั้น ปรากฏชื่อเมืองปราจีนบุรีเป็นครั้งแรก คำว่าปราจีนบุรี เกิดจากคำว่าปราจีน กับคำว่าบุรี หมายถึงทิศตะวันออกนั่นเองครับ ต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ตั้งอยู่ในเขตวัดต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ตำบลโคกปีบ อำเภอศรีมโหสถของจังหวัดปราจีนบุรี เป็นต้นโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งนำเข้ามาปลูกเป็นต้นแรกจากประเทศอินเดีย ตำนานได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทวานัมปยดิต เจ้าครองเมืองศรีมโหสถ ในสมัยขอมเรืออำนาจนั้น ทรงเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก จึงได้ส่งคณะทูตเดินทางไปขอกิ่งต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าประทับเมื่อคราวตรัสรู้ จากเจ้าผู้ครองนครปาตลีบุตรประเทศอินเดีย แล้วนำกิ่งต้นโพนั้นมาปลูกที่วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ ปัจจุบันยังใช้เป็นตราประจำจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วย และในวันวิสาขบูชา จะมีการจัดงานนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ขึ้นเป็นประจำทุกปี หากจะนึกถึงการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้ว พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นอีกที่ที่น่าสนใจ เป็นพิพิธภัณฑสถานประเภทประวัติศาสตร์โบราณคดีประจำภาคตะวันออก จัดสร้างขึ้นเพื่อแสดงและรวบรวมโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุที่ได้จากแหล่งโบราณคดี มีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศไทย ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปตระเวนเที่ยวแหล่งโบราณสถานที่สำคัญกันครับ และสระที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นสระน้ำโบราณที่ขุดลงไปในชั้นหินศิลาแลงธรรมชาติ ขอบสระมีการสลักภาพนูนต่ำเป็นภาพสัตว์ ประกอบด้วย ช้าง สิงห์ มกร งูพันเสา หมูป่า และภาพบุคคล เมื่อเปรียบเทียบโบราณสถานสระแก้วกับสระน้ำอื่น ๆ ที่พบบริเวณเมืองศรีมโหสถแล้ว สันนิษฐานได้ว่าโบราณสถานสระแก้วอาจเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากภาพสัตว์ที่พบนั้นล้วนเป็นสัตว์มงคล และเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ในสังคมเกษตรกรรมทั้งสิ้น โบราณสถานสระมรกตและรอยพระพุทธบาทคู่ เป็นบึงน้ำสมัยโบราณขนาดใหญ่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้า ผิวน้ำของโบราณสถานสระมรกตนั้น ได้ถูกปกคลุมไปด้วยหมู่มวลดอกบัวจำนวนมากมาย นอกจากนี้บริเวณใกล้เคียงยังได้มีการขุดพบรอยพระพุทธบาทคู่ ซึ่งขุดพบเมื่อปีพุทธศักราช 2529 เป็นรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยครับ ฝายน้ำล้นคูลูกศร เป็นการสร้างคูน้ำและกำแพงดินล้อมรอบ โดยส่วนด้านในคูเมืองเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่รอบนอกนั้นจะเป็นพุทธศาสนา สร้างขึ้นเพื่อเป็นขอบเขตของเมือง และสร้างเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ โดยคำว่าทวารวดี หมายความว่า เมืองที่ประกอบไปด้วยประตูและรั้ว คูลูกศร คือคูน้ำที่ขุดเชื่อมระหว่างคูน้ำทิศเหนือและคูน้ำทิศใต้ เนื่องจากทิศใต้มีลักษณะสูงกว่าทางทิศเหนือ โดยจะผันน้ำจากทางทิศใต้ไปทางทิศเหนือ โดยทางต้นน้ำฝั่งคูน้ำทิศใต้นั้น มีเทวสถานของพระนารายณ์หรือพระวิษณุจตุรภุชสถิตอยู่ เป็นความเชื่อเพื่อให้น้ำที่ไหลผ่านเทวาลัยนั้น กลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำน้ำไว้ใช้สำหรับบุคคลสำคัญของเมือง หลังจากที่เราตระเวนกันมาสักพักแล้วนะครับ ทุกคนคงเริ่มจะหิวแล้ว เราเลยพามาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดร้านดัง ที่พูดได้เลยว่า ถ้าไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ก็คงมาไม่ถึงเมืองศรีมโหสถกันเลยทีเดียว และนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าลัง เป็นร้านที่เก่าแก่ของที่นี่เลย โดยร้านนี้เป็นร้านที่สืบทอดกันมาจากรุ่นเตี่ยและคุณแม่ของป้า โดยที่ป้านั้นเริ่มเข้ามาทำตั้งแต่ยังเป็นสาว เป็นระยะเวลานานกว่า 50 ปี จนกลายเป็นร้านเด็ดของที่นี่ ถึงจะรอนานขนาดไหน คนมากินก็เต็มใจรอ ลองคิดกันดูสิครับ จะอร่อยขนาดไหน หลังจากที่เรากินของคาวกันมาแล้วนะครับ มีหรือเราจะไม่ตบท้ายกันด้วยของหวาน เราเลยสั่งไอศครีมมากินกัน โดยไอศครีมนี้คนพื้นที่เรียกว่าไอศครีมมโหสถ เป็นไอศครีมรูปสัตว์ในโบราณสถานของเมืองศรีมโหสถ โดยได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบแม่พิมพ์ มาจากรูปสัตว์ที่อยู่บริเวณโบราณสถานสระแก้วสระขวัญ และยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สร้างรายได้กับโรงเรียน และเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนอีกด้วยครับ สุดท้ายของทริปนี้คือบ้านชัยนุวัฒน์เมื่อ 100 ปีที่แล้ว ที่ตรงนี้คือย่านการค้าชุมชนเล็กๆ ที่สำคัญอีกที่หนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี ก็คือตลาดโคกปีบหรือตลาดท่าเรือโคกปีบของผู้คนชาวจีนและไทยพวน ซึ่งเป็นตลาดที่ชาวบ้านบริเวณบ้านสะข่อย ชำหว่า บ้านด่าน ม่วงขาว โคกวัด สะมะเขือ หัวซา จะมาซื้อของที่นี่ เพราะมีสินค้าหลักคือข้าวสารและของชำ โดยซื้อขายกันทางเรือ ซึ่งปัจจุบันนั้นคลองที่ใช้ขนส่งยังคงอยู่ แต่ถูกดินทับถมจนตื้นแล้ว แต่ก็ยังคงมีบ้านเรือนที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณ ซึ่งตระกูลชัยนุวัฒน์นั้นยังคงเก็บไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำครับ สำหรับคืนนี้ เราจะพาทุกท่านมาพักกันที่โรงแรม Be In Resort โรงแรมนี้ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม บรรยากาศดีทำให้รู้สึกได้ฟีลลิ่งธรรมชาติโอบกอด โดยห้องพักนั้นราคาย่อมเยา มีทั้งรายวันและรายเดือน เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน เช้านี้ก่อนเดินทางกลับ เราจะพาชมแหล่งเพาะปลูกส้มโอที่ดีที่สุดของประเทศไทย โดยชื่อเสียงของส้มโอปราจีนบุรีนั้น มีมานานกว่า 40 ปีเลยทีเดียว ผลผลิตกว่าร้อยละ 90 ยังส่งออกไปต่างประเทศ เช่น จีน ไต้หวัน เวียดนามอีกด้วย หลังจากชมแหล่งเพาะปลูกแล้ว ห้ามพลาดผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปส้มโอ จากบ้านโคกวัดที่มีชื่อเรียกว่า หยีเปลือกส้มโอเจ๊เครือ ไร้สารเคมี เป็นขนมกินเล่นที่แสนอร่อย จากอำเภอศรีมโหสถของจังหวัดปราจีนบุรีครับ